กุมารทอง ใครที่มีอยู่ที่บ้าน ต้องรู้ว่ามีข้อห้ามข้อหนึ่ง กุมารทอง หลายคนรู้จัก และอาจจะมีไว้ที่บ้าน วันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับกุมารทอง และข้อห้ามกุมารทอง มีอยู่ข้อหนึ่ง คืออะไรไปดูกัน กุมารทองใครมีที่บ้าน ต้องรู้ว่ามีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่ง สำหรับบทความนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น จริงๆกุมารทอง จะเหมาะกับการค้าขายเป็นอย่างมาก และใครที่ชอบสายเสี่ยงโชค ก็จะชอบมากๆวันนี้ เรามีทริคมาแนะนำด้วยนะครับ หากไหว้บูชาต้องทำยังไง ข้อห้ามกุมารทอง ห้ามจุดธูปหนึ่งดอก ห้ามหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ห้ามวางไว้ใต้บันได ห้ามวางไว้ปลายเท้าตัวเอง ห้ามด่าว่ากุมารทอง ของ่ายได้ไม่ยาก แต่รับปากแล้วห้ามลืมเด็ดขาด ข้อห้ามหลักๆมีเพียงเท่านี้ คาถาไหว้กุมารทอง ก่อนนอนทุกครั้งต้องสวดมนต์บูชาตามความต่อไปนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะบูชา ธัมมัสสะบูชา สังฆัสสะบูชา ปฏิปฏิบูชา ภวันตุเม อุกาสะอุกาสะ ข้าพเจ้าขอไหว้ตุ๊กตาทอง ขอจงมาบังเกิดอยู่ในจักขุทวาร ในมโนทวาร ในกายทวารแห่งข้าพเจ้า ขอเดชะ ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกุศลมาแต่อเนกอนันตชาติ เกิดด้วยตุ๊กตาทอง ลาภประการจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ทั้งแปดทิศหนึ่งเนือง จงมาทุกวันอย่าได้ขาด สักการะนั้นเลย ให้เหมือนองค์ตุ๊กตาทองนั้นเถิด ท่านจะซื้อขายก็ดี จะพูดเอาความปรารถนาก็เถิด ขอให้ได้ดังใจ ก้มลงกราบสามที วิธีนำกุมารทองเข้าบ้าน หนึ่ง จุดธูปขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่ ใช้ธูปสิบสองดอกหรือสิบหกดอก จุดกลางแจ้งในรั้วบ้าน จากนั้นแนะนำตัว ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล อยู่บ้านเลขที่ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในที่แห่งนี้ ที่ดูแลปกปักรักษาที่แห่งนี้ ที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ จงเปิดทางเข้าออกให้กุมารทองชื่อ ให้เข้าบ้าน หรือที่แห่งนี้ได้โดยสะดวก ข้าพเจ้าขอเลี้ยงกุมารทอง ชื่อ เพื่อเสริมโชคลาภ เสริมทรัพย์ เสริมบารมี เฝ้าบ้าน ป้องกันภัย และช่วยค้าขายให้ข้าพเจ้า รวยขึ้น ดีขึ้น เจริญขึ้นไป ขอให้เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย จงเปิดทางให้กุมารทองด้วยเทิน สอง จุดธูปบอกกุมารทอง ใช้ธูปสิบหกดอก ปักกลางแจ้งที่โล่ง ต่อหน้ากุมารทอง ก่อนเข้าบ้าน หรือเข้าห้อง ถ้าบนบานกับกุมารทอง หรือขอให้กุมารทองช่วย วิธีแนะนำตัวกับกุมารทอง พ่อชื่อแม่ชื่อ เป็นคนนำเจ้ามาเลี้ยงบูชา ต่อไปนี้ เจ้าชื่อ พ่อแม่นำเจ้าเข้ามาบูชา เพื่อให้เจ้าช่วย หาเงินหาทอง เฝ้าบ้าน ให้โชคลาภ ลูกกุมารทอง มาช่วยพ่อแม่ให้สมปรารถนาเถิด แล้วพ่อแม่จะให้ของรางวัลลูกนะ เจ้าจงเชื่อฟังพ่อและแม่นะ นำกุมารทองเข้าบ้าน เข้าเรือน ให้แนะนำคนในบ้าน ให้รู้จักกุมารทองด้วย และบอกกุมารทองว่าอย่าซน อย่าหนีเที่ยว อย่าอู้งาน จงทำงานให้พ่อแม่ สมดั่งใจเถิด สาม ของถวายกุมารทองมีดังนี้ น้ำแดง น้ำส้ม น้ำเขียว แล้วแต่จะตกลงกันให้กี่ขวด วันไหนบ้าง ให้จุดธูปบอก กล้วย ผลไม้ต่างๆ ขนมปังไส้ต่างๆ ห้ามถวายของคาวของดิบ น้ำเปล่า ห้ามขาดหิ้งกุมารทอง ต้องมีทุกวัน สี่ ของเล่นต่างๆ หรือของรางวัลต่างๆ ของบนต่างๆ ของรางวัลพิเศษพิเศษ นอกจากที่ถวายให้เป็นประจำแล้ว ให้เมื่อท่านได้ตามคำขอ ควรหมั่นทำบุญให้กุมารทองด้วยนะ เพื่อกุมารทองจะได้มีฤทธิ์มากขึ้น จะทำให้คำขอ หรือสิ่งที่บนบานกับกุมารทองไว้ได้เร็วขึ้น และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ